สวัสดีครับนักเรียนครับพบกับคุณครูดนัยนัทนะครับสำหรับรายวิชาดนตรีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับผมในเรื่องของสังคีตกวีไทยครับ เรามาดูกันในเรื่องของผังสาระการเรียนรู้นะครับ ในเรื่องของสังคีตกวีไทยเนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องของประวัติและผลงานของสังคีตกวีไทยนะครับซึ่งในบทเรียนนี้เราก็ยกตัวอย่างสังคีตกวีไทยที่มีผลงานที่โดดเด่นนะครับมา 5 ท่านนะครับนักเรียนลองดูไปพร้อมๆครูเลยนะครับได้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหิทโรดมนะครับท่านที่ 2 ก็คือพระยาประสานดุริยศัพท์นะครับแล้วก็ท่านต่อไปก็คือพระประดิษฐ์ไพเราะครับแล้วก็ครูช้อยสุนทรวาทินส่วนท่านสุดท้ายนะครับคืออาจารย์มนตรีตราโมทนั่นเองครับผม สำหรับตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับก็คือวิเคราะห์สถานะทางสังคมของนักดนตรีในวัฒนธรรมต่างๆนั่นเองครับ แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับข้อแรกเลยก็คืออธิบายประวัติความเป็นมาและผลงานของสังคีตกวีไทยครับข้อที่ 2 ก็คือวิเคราะห์และจัดทำประวัติความเป็นมาของสังคีตกวีไทยนะครับแล้วก็ข้อที่ 3 เห็นคุณค่าและชื่นชมผลงานของสังคีตกวีไทยนั่นเองครับต่อไปนะครับคุณครูมีตัวอย่างเพลงไทยเพราะๆมาให้นักเรียนได้ฟัง1เพลงครับไปฟังกันเลยครับ
ว่าพางทางเปลือง เครื่องขาดเอ่ยแควนพาดฉากลง เอ่ย ประจงจับ
หลังจากที่เราได้ฟังเพลงไทยเพราะๆกันแล้วนะครับคุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับเดี๋ยวนักเรียนนะครับช่วยกันตอบคุณครูพร้อมๆกันนะครับครูขอถามว่านักเรียนฟังเพลงไทยแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่เราฟังไปเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับใครตอบครูได้ไหมเอ่ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับเก่งมากครับเพลงไพเราะซาบซึ้งมากนะครับเก่งมากครับแล้วก็นักเรียนทราบไหมว่าผู้ประพันธ์เพลงที่สร้างผลงานนะครับที่สร้างเพลงไทยเนี่ยเราเรียกว่าอะไรครับเรามีศัพท์เฉพาะเรียกว่าอะไรเอ่ยใครตอบครูได้เก่งมากเลยเสียงดังฟังชัดตอบว่าสังคีตกวีไทยนั่นเองครับ แล้วคุณครูก็มีคำถามอีกว่าสังคีตกวีเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างคืออาชีพใดบ้างใครตอบครูได้ไหมครับครูได้ยินคนแรกตอบมาแล้วเก่งมากเลยนักดนตรีถูกต้องเลยครับ ถูกต้องเป็นผู้ประพันธ์เพลงครับแล้วคนต่อไปตอบครูว่าอะไรเอ่ยมีใครตอบได้ไหมครับถูกต้องครับเป็นนักแต่งเพลงนั่นเองนะครับแล้วก็ นักประพันธ์ดนตรีนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือนักแต่งกลอนครับเก่งมากครับผม นักเรียนดูจากรูปนะครับจากภาพนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ย ทั้งหมด5ท่านเนี้ยครูดนตรี5ท่านเนี้ยนักเรียนรู้จักท่านใดบ้างมีใครคุ้นๆท่านใดบ้างนะครับผม นักเรียนลองดูภาพพร้อมคุณครูเลยนะครับที่คุณครูขึ้นให้นักเรียนรู้จักท่านใดบ้างไหมครับคุณท่านใดบ้างไหมครับผมเก่งมากอาจารย์มนตรีตาโมดท่านขวาสุดใช่ไหมมีคนตอบมาแล้วเก่งมากเลยครับเพราะว่าท่านเนี่ยน่าจะใกล้กับยุคเราที่สุดนะท่านเนี่ยเป็นครูดนตรีเดี๋ยวเรามาดูประวัติท่านกันนะครับนักเรียนครับต่อไปเรามาทำความรู้จักประวัติของสังคีตกวีไทยที่เราควรรู้จักกันเลยครับผม ท่านแรกเลยครับนักเรียนดูจากรูปนะครับ จากภาพนะครับนักเรียนคิดว่าสังคีตกวีท่านนี้เนี่ยท่านคือใครคือท่านใดเอ่ย นักเรียนรู้ไหมเอ่ยรู้ไหมครับเก่งมากครับท่านคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหิทธโรดมนั่นเองครับผมแล้วก็นักเรียนทราบไหมว่าบทเพลงที่ท่านทรงพระนิพนธ์เนี่ยคือบทเพลงอะไรเป็นบทเพลงที่มีชื่อเสียงมากปัจจุบันก็ยังเป็นที่นิยมอยู่มากแล้วก็มีการนำดนตรีเพลงนี้มาทำใหม่หลายๆเวอร์ชันมากมายเลยครับใครตอบครูได้ไหมเอ่ยตอบได้ไหมครับมีใครตอบครูได้ไหมเก่งมากครับคือเพลงลาวดำเนินเกวียนหรือเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองครับผม นะครับเรามาดูในเรื่องของประวัติของท่านกันนะครับท่านเนี่ยมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์นั่นเองครับแล้วก็ท่านเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่5ครับ ท่านประสูติเมื่อวันที่13เดือนกันยายนพุทธศักราช 2425 ครับและท่านเนี่ยสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่11เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2452 นั่นเองครับ ท่านเนี่ยทรงพระนิพนธ์เพลงลาวดวงเดือนนะครับเป็นเพลงที่ดังมากนักเรียนมาดูพร้อมๆกันว่าเพลงลาวดวงเดือนนี้ดัดแปลงมาจากทำนองเพลงอะไรถูกต้องครับดัดแปลงมาจากทำนองเพลงลาวดำเนินทรายครับแล้วก็เพลงนี้เดิมน่ะท่านตั้งชื่อว่าเพลงลาวดำเนินเกวียนเพราะว่า ท่านแต่งเมื่อครั้งที่ท่านเสด็จไปไหนเสด็จไปเชียงใหม่นั่นเองครับท่านเสด็จไปเชียงใหม่แล้วก็หนทางเดินทางเนี่ยต้องใช้เกวียนในการเดินทางท่านก็เลยเป็นเพลงชื่อว่าลาวดำเนินเกวียนแล้วก็เพลงนี้เกิดจากความผิดหวังในเรื่องของความรักนั่นเองครับท่านก็เลย ถ่ายทอดความผิดหวังนั้นออกมาในเพลงนี้ครับชื่อเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองนักเรียนเคยฟังไหมเอ่ยเพลงลาวดวงเดือนสั้นๆครูลองให้ฟังสั้นๆนะครับที่ขึ้นว่า โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ยเนี่ยครับนักเรียนลองไปหาฟังดูใน YouTube มีเยอะมากหลายเวอร์ชันเลยครับผม ต่อไปท่านที่2เลยครับนักเรียนดูภาพเห็นไหมครับเห็นดูจากภาพนะครับนักเรียนทราบไหมว่าสังคีตกวีท่านเนี้ยคือท่านใด มีใครตอบครูได้ไหมครับเก่งมากเลยครับท่านคือพระยาประสานดุริยศัพท์นั่นเองครับแล้วมีผลงานที่โดดเด่นของท่านคืออะไรมีใครรู้ไหมครับ ครูได้ยินเพื่อนตอบมาแล้วครับท่านเนี่ยเคย ไปเป่าขลุ่ยถวายพระนางเจ้าวิกตอเรียนะครับซึ่งเป็นพระราชินีนาถของประเทศอังกฤษนั่นเองครับท่านเป็นครูดนตรีท่านหนึ่งนะที่นำดนตรีไทยไปเผยแพร่สู่สาธารณชนสู่ต่างชาตินะครับ แล้วก็ประวัติของท่านเนี่ยเดิมเนี่ยครับท่านมีนามว่าแปลก นามสกุลว่าประสานศัพท์นะครับแล้วก็ท่านเนี่ยเกิดอันเนี้ย เราไม่ทราบวันเดือนปีเกิดที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าคร่าวๆประมาณนะครับว่าพุทธศักราช 2403 นะครับแต่หลักฐานเนี่ยไม่มีปรากฏแน่ชัดนะครับผมแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นบุตรคนโตของขุนกนกเรขาและนางนิ่มนะครับคือท่านพ่อกับท่านแม่ของคุณครูแปลกนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 5 มีนาคมพุทธศักราช 2467 นะครับรวมอายุได้ประมาณ 64 ปีครับ พระยาประสานดุริยศัพท์เนี่ยครับนักเรียนท่านเป็นลูกศิษย์ของครูช้อยสุนทรวาทินนั่นเองครับซึ่งครูช้อยเนี่ยเป็นครูดนตรีที่มีชื่อเสียงมากอีกท่านหนึ่งซึ่งเราจะกล่าวต่อไปนะครับและท่านพระยาประสานเนี่ยครูพระยาประสานดุริยศัพท์เนี่ยท่านชำนาญในเครื่องดนตรีทั้งปี่พาทย์และก็เครื่องสายเลยนะครับแต่ที่ท่านจะมีชื่อเสียงมากก็คือปี่พาทย์แต่จริงๆท่านสามารถเล่นได้รอบตัวรอบวงเลยครับแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นครูที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในสมัยช่วงรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่6นะครับท่านเข้ารับราชการอยู่นะครับแล้วก็เป็นครูปี่พาทย์ในวังหลวงด้วยนะครับท่านควบคุมวงดนตรีนักเรียนดูพร้อมครูเลยเห็นไหมวงนี้สำคัญมากวงวังบูรพาภิรมย์นะครับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชนั่นเองครับ วงนี้มีชื่อเสียงที่นักเรียนเคยดูเรื่องโหมโรงไหมท่านขุนอินนั่นแหละขุนอินนั่นแหละมีเค้าโครงประวัติมาจากท่านนั่นแหละครับที่เราเรียกกันว่าขุนอินที่ตีระนาดไฟแลบไฟลุกเลยในหนังโหมโรงนะครับนั่นแหละคือตัวท่านเองเอามาทำเป็นภาพยนตร์นะครับชีวประวัติของท่านนั่นแหละแล้วก็ท่านเนี่ยเคยควบคุมวงดนตรีชื่อวงว่าวงดนตรีสมเด็จพระบรมนะครับซึ่งเป็นวง ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในขณะนั้นนะครับคือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธหรือที่เรารู้จักกันว่าคือรัชกาลที่ 6 นั่นเองครับแต่ท่านไปควบคุมขณะที่รัชกาลที่ 6 ท่านยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชอยู่นะครับนักเรียนครับประวัติของคุณครูพระยาประสานดุริยศัพท์นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกครับเรามาชมพร้อมๆกันเลยครับ ครูพระยาประสานเนี่ยท่านเข้ารับราชการในกรมปี่พาทย์หลวงด้วยนะครับอยู่สังกัดกรมมหรสพหลวงครับผมแล้วก็ท่านเนี่ยเคยไปสอนเครื่องสายให้กับวงดนตรีหญิงของตำหนักพระราชชายาเจ้าดาดารัศมีด้วยครับผม และท่านก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนประสานดุริยศัพท์ในสมัยที่ท่านดำรงราชการอยู่ในรัชกาลที่5นะครับผมแล้วก็ท่านได้เลื่อนบรรดาศักดิ์นะครับเป็นพระยาประสานนะครับเลื่อนจากขุนเป็นพระยาเลยท่านมาเลื่อนตอนสมัยรัชกาลที่6นั่นเองครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านมีชื่อเสียงก็คือท่านเนี่ยครับมีโอกาสไปเป่าขลุ่ยถวายสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียที่ประเทศอังกฤษนะครับท่านเสด็จเรือพระที่นั่งไปด้วยนะครับกับเจ้านายชั้นสูงของประเทศไทยนะครับท่านเสด็จเรียกเสด็จประพาสในสมัยรัชกาลที่5ครับแล้วก็ท่านก็ได้ไปเป่าขลุ่ยนะครับตามรับสั่งของรัชกาลที่5นะครับแล้วก็เป่าถวายพระนางเจ้าวิกตอเรียจนทุกคนชื่นชมมหัศจรรย์ในฝีมือของท่านเลยครับผม เรามาดูผลงานของครูพระยาประสานดุริยศัพท์กันนะครับนักเรียนหลักๆเลยนะครับเพลงที่ท่านแต่งก็คือเพลงแรกเลยที่มีชื่อเสียงสำหรับท่านก็คือเพลงพม่า5ท่อน3ชั้นนะครับเพลงเขมรราชบุรี3ชั้นเพลงธรณีร้องไห้เพลงรามันรันทดเพลงพราหมณ์เข้าโบสถ์เพลงถอนสมอเพลงแขกเชิญเจ้าแล้วก็เพลงเราดำเนินทรายนั่นเองครับซึ่งบทเพลงเหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยในแวดวงดนตรีไทยก็เป็นที่นิยมนำมาบรรเลงกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ในลูกศิษย์ของครูพระยาประสานท่านก็มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายหลายท่านนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างคุณูปการต่อสังคมดนตรีไทยไว้มากหลายๆท่านเลยครับลูกศิษย์ท่านแรกเลยที่ของครูพระยาประสานที่มีชื่อเสียงก็คือครูโสมสุวาทิตนะครับหรือพระเพลงไพเราะนั่นเองครับครูพระเพลงไพเราะครูโสมสุวาทิตแล้วก็หลวงบรรเลงเลิศเลอนะครับแล้วก็พระยาภูมิเสวินครูจิตจิตรเสรีนี่เองครับแล้วก็ อาจารย์มนตรีตาโมดนะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นครูที่มีชื่อเสียงนะครับ ท่านต่อไปนะครับนักเรียนคุ้นๆไหมเอ่ยภาพนี้อาจจะดูมีอายุหน่อยนะครับเป็นครูที่มีอายุและ ภาพที่บันทึกได้ในประวัติศาสตร์ของครูท่านเนี้ยก็เป็นภาพนี้ที่จะเป็นภาพที่สมบูรณ์สุดนะครับนักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าครูท่านนี้มีชื่อว่าอะไร ใครตอบครูได้ไหมครับเก่งมากเลยครับครูได้ยินเสียงดังฟังชัดมากครูท่านนี้ก็คือพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าครูมีดุริยางกูลนั่นเองครับผมผลงานที่โดดเด่นของท่านเลยนะครับก็คือถูกต้องครับประพันธ์เพลงทยอยนะครับเพลงทยอยที่ปัจจุบันเนี่ยเรานิยมใช้เป็นเพลงเดี่ยวเพลงประชันฝีมือนั่นเองนะครับนักเรียนครับต่อไปเรามาดูประวัติของพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกกันนะครับ ครูมีแขกเนี่ยท่านชื่อเดิมว่ามี สกุลท่านคือดุริยางกูลนะครับท่านมีนามสกุลว่าดุริยางกูลท่านอาศัยอยู่ที่สุเหร่านะครับท่านเป็นแขกไงเราเลยเรียกว่าครูมีที่เป็นแขกนะครับจริงๆอ่ะท่านชื่อมีเฉยๆแต่คนในสมัยนั้นนิยมเรียกว่าครูมีแขกเพราะว่ามีครูดนตรีไทยที่ชื่อมีอยู่ 2-3 ท่านนะครับที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นแต่ท่านเนี่ยจะมีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าคนอื่นเลยเรียกว่าครูมีแขกเพื่อให้จำได้ว่าอ๋อครูมีที่เป็นแขกคือท่านนี้เองนะครับท่านเนี่ยเป็นแขกอาศัยอยู่ที่สุเหร่าแถวๆบริเวณวัดอรุณนะครับแต่ปัจจุบันก็ถ้าเปรียบเทียบแผนที่ปัจจุบันก็คือบริเวณนักเรียนเคยได้ยินไหมที่เรียกว่าสี่แยกบ้านแขกอะครับบริเวณนั้นแหละท่านเป็นคนที่เกิดในชุมชนบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยมีช่วงชีวิตในสมัยรัชกาลที่2ถึงรัชกาลที่5นะครับแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าท่านเกิดในวันเดือนปีพศใดชัดๆนะครับเพราะว่าท่านเป็นสังคีตกวีที่อยู่ในยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์เลยครับแล้วก็ ท่านเนี่ยเชี่ยวชาญดนตรีไทยทุกประเภทเลยดีดสีตีเป่าจริงๆท่านทำได้หมดทุกอย่างเลยครับแต่ว่าที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือปี่นะครับเราในภาษาดนตรีไทยเนี่ยจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เรียกว่าเพลงปี่ท่านพระเพลงปี่ท่านพระนี่ก็คือเพลงปี่ของครูมีแขกที่ท่านประพันธ์ขึ้นมาทำขึ้นมาสำหรับเดี่ยวเลยนะครับนักเรียนลองไปเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ดูได้ลอง search ว่า เพลงทยอยเดี่ยวปี่ในอะไรเงี้ยครับหรือว่าเพลงปี่ท่านพระเนี่ยดังมากในดนตรีไทยนี่เป็นเพลงประชันชั้นสูงกันเลยครับแล้วก็ครูมีแขกเนี่ยท่านนะครับเป็นครูปี่พาทย์นะครับในสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ ท่านก็เข้ารับราชการด้วยนะครับอยู่ในยุคของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนักเรียนครับเรามาดูประวัติของพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกกันต่อเลยนะครับ ครูมีแขกเนี่ยท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นะครับเป็นหลวงประดิษฐ์ไพเราะเมื่อวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2396 นะครับแล้วก็ในปีเดียวกันถัดมานะครับ ท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นะครับเลื่อนจากหลวงประดิษฐ์ไพเราะเลื่อนเป็นคุณพระนะครับเมื่อวันที่ 21 เดือนธันวาคมพุทธศักราช 2396 ในปีเดียวกันนั่นเองครับแล้วก็ต่อมานะครับท่านเนี่ยถูกกล่าวขานนามว่าเป็นต้นตำรับในการแต่งเพลงนะครับในการประพันธ์เพลงประเภทลูกล้อลูกขัดนะครับท่านเป็นต้นตำรับเลยครับเป็นคนแรกๆที่ประพันธ์เพลงประเภทนี้เลยครับแล้วก็ท่านได้รับสมญานามอีกว่าเป็นเจ้าแห่งเพลงทยอยนั่นเองครับ และผลงานชิ้นเอกนะครับของท่านก็คือเพลงเชิดจีนนั่นเองครับเพลงเชิดจีนเนี่ยเป็นเพลงที่ทำให้ท่านได้บรรดาศักดิ์จากคุณหลวงมาเป็นคุณพระในปีเดียวกันนะครับแล้วก็เพลงทยอยเดี่ยวนะครับเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านนะครับเป็นเพลงที่นักดนตรีไทยเนี่ยนำเพลงนี้มาใช้ประชันแข่งขันกันมากมายเลยครับในยุคปัจจุบันครับ แล้วก็ท่านเป็นต้นตำรับนะครับสำหรับการเดี่ยวเครื่องดนตรีต่างๆเพราะว่าท่านเป็นครูดนตรีคนแรกๆเลยที่นำดนตรีมาเดี่ยวโซโล่โชว์ฝีมือโชว์เทคนิคชั้นสูงไปในการบรรเลงนะครับ และที่สำคัญมากๆก็คือท่านนะครับมีพรสวรรค์สูงมากๆสำหรับการประพันธ์เพลงการแต่งเพลงนะครับในยุคนั้นเนี่ยท่านเป็นเบอร์หนึ่งเลยสำหรับการประพันธ์เพลงนะครับแล้วก็ท่านมีความจำที่เป็นเลิศมากมีความจำที่ดีมากครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าผลงานคร่าวๆของครูมีแขกนะครับครูพระประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยท่านมีผลงานอะไรคร่าวๆบ้าง ก็ได้แก่เพลงทยอยนอกเพลงทยอยเขมรนะครับเพลงเชิดจีนเพลงจีนแสเพลงอาเฮียเพลงชมสวนนะครับนักเรียนก็ลองดูจากที่คุณครูขึ้นสไลด์ให้นะครับเนี่ยเป็นเพลงหลักๆที่มีชื่อเสียงและปัจจุบันก็ นักดนตรีไทยนิยมนำมาบรรเลงกันอยู่ครับผม นักเรียนครับหลังจากที่เราศึกษาประวัติสังคีตกวีไทยมาทั้งหมด3ท่านแล้วนะครับเรามาดูท่านต่อไปกันเลยครับผมนักเรียนเห็นไหมเอ่ยจากรูปนะครับนักเรียนรู้ไหมว่าสังคีตกวีท่านนี้คือท่านใดท่านมีชื่อว่าอะไรครับเก่งมากครับท่านคือครูช้อยสุนทรวาทินนั่นเองครับแล้วนักเรียนทราบหรือเปล่าว่าท่านมีผลงานที่โดดเด่นอะไรครับมีใครตอบครูได้ไหมเอ่ยถูกต้องครับเพลงที่ท่านประพันธ์และมีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือเพลงครอบจักรวาล3ชั้นเพลงเทพรัญจวนและก็เพลงอกทะเลนะครับเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูประวัติของครูช้อยสุนทรวาทินกันครับ ท่านเนี่ยเกิดในสมัยช่วงรัชกาลที่3นะครับแต่เราก็ไม่แน่ชัดนะครับหลักฐานไม่ปรากฏว่าท่านเกิดวันเดือนปีที่แน่นอนเป็นวันใดพศใดนะครับแต่คร่าวๆนะครับที่บันทึกไว้คือสมัยรัชกาลที่3แล้วก็ท่านเป็นบุตรของนายทั่งนะครับพ่อท่านชื่อทั่งสุนทรวาทินครับแล้วก็ที่สำคัญคือท่านเนี่ยเป็นครูดนตรีที่พิการตาบอดทั้งสองข้างเลยท่านมองไม่เห็นทั้งสองข้างเลยนะครับแต่ว่าท่านมีพรสวรรค์ในด้านดนตรีมากท่านตาบอดเนี่ยแต่ท่านสามารถจดจำบทเพลงได้แม่นยำมากและจดจำได้ละเอียดมากเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านเนี่ยเป็นนักดนตรีนะครับที่มีความสามารถสูงแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในช่วงยุคสมัยรัชกาลที่4ครับ ท่านนะครับเป็นครูปี่พาทย์อยู่ที่วัดน้อยทองอยู่นะครับนักเรียนรู้จักวัดน้อยทองอยู่ไหมเอ่ยนะครับผมแล้วก็ท่านเป็นครูที่สำคัญเลยท่านเนี่ยมีโอกาสได้เข้ารับราชการนะครับเป็นครูสอนวงมโหรีนะครับที่ตำหนักเจ้าดารารัศมีนั่นเองครับแล้วก็ท่านเป็นครูที่สอนควบคุมวงปี่พาทย์นะครับให้กับพระยาอินทราธิบดีนะครับศรีหราชเรืองรองด้วยนะครับท่านเนี่ยในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยคนเนี่ยจะเรียกให้ท่านเข้าไปปรับวงไปสอนวงปี่พาทย์ค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าท่านมีลักษณะพิเศษคือท่านตาบอดแต่ท่านสามารถถ่ายทอดได้ดีแล้วก็มีความจำที่เป็นเลิศและก็มีฝีมือที่สูงมากครับ เรามาดูกันนะครับผลงานของครูช้อยนะครับ ครูช้อยเนี่ยท่านมีผลงานหลักๆที่เมื่อกี้นักเรียนมีคนตอบครูมาแล้วนะครับก็คือท่านประพันธ์เพลงครอบจักรวาลนะครับเพลงเทพรันจวนแล้วก็เพลงอกทะเลนะครับ3เพลงนี้ปัจจุบันนักดนตรีไทยก็นิยมเล่นกันมากเลยครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่สำคัญของท่านเลยนะครับก็คือพระยาแปลกนะครับพระยาประสานดุริยศัพท์ครูแปลกประสานศัพท์นั่นเองครับผมเราเรียนไปแล้วนะก่อนหน้านี้เนาะเราเรียนในเรื่องของครูพระยาประสานดุริยศัพท์ไปแล้วนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพระยาสนอดุริยางนะครับครูแช่มสุนทรวาทินก็เป็นลูกศิษย์ของท่านด้วยนะครับผมนักเรียนครับเรามาถึงสังคีตกวีท่านสุดท้ายนะครับเรามาดูกันว่าครูดนตรีท่านสุดท้ายจะเป็นใครนักเรียนดูจากรูปพร้อมๆคุณครูเลยครับครูท่านเนี้ยตอนต้นๆชั่วโมงมีคนตอบครูเสียงดังฟังชัดมากเลยว่าท่านเป็นใครมีใครตอบครูได้ไหมถูกต้องครับเก่งมากเลยท่านนี้แหละครับคืออาจารย์มนตรีตาโมดนะครับแล้วนักเรียนทราบไหมว่าท่านมีผลงานที่โดดเด่นคืออะไรครับ ถูกต้องครับท่านได้รับรางวัลที่1เลยนะครับรางวัลชนะเลิศในการประกวดแต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงของวันรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับผมท่านได้ที่1เลยนะครับในการแต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงวันรัฐธรรมนูญครับ นักเรียนครับเรามาดูประวัติของคุณครูมนตรีตาโมดกันนะครับ เดิมเนี่ยท่านไม่ได้ชื่อมนตรีนะครับเดิมท่านชื่อบุญธรรมตราโมทครับท่านเกิดเมื่อวันที่17เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2443นั่นเองครับ แล้วก็ท่านเนี่ยเสียชีวิตลงเมื่อวันที่6เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2538นะครับรวมอายุท่านที่เสียชีวิตเนี่ย95ปีครับครูมนตรีตาโมดเนี่ยครับท่านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านเป็นคนสุพรรณบุรีและท่านเป็นบุตรของนายเยิ้มและนางทองอยู่ครับ ท่านเนี่ยเริ่มฝึกหัดปี่พาทย์ที่วัดสุวรรณภูมินะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองครับ และท่านเนี่ยไปฝึกปี่พาทย์และก็แตรวงต่อนะครับที่บ้านครูสมบุญสมสุวรรณนะครับซึ่งเป็นครูดนตรีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสงครามครับและต่อมาในปีพุทธศักราช 2460 นะครับอาจารย์มนตรีตาโมดเนี่ยท่านได้เข้ารับราชการนะครับสมัครเข้ารับราชการในกรมพิณพาทย์หลวงครับและท่านก็ได้เรียนดนตรีกับครูดนตรีที่มีชื่อเสียงที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านได้เรียนกับพระยาประสานดุริยศัพท์นะครับครูแปลกประสานศัพท์นั่นเองครับและท่านก็ได้เรียนที่โรงเรียนพานหลวงด้วยครับโรงเรียนพานหลวงเนี่ยคือต้นแบบของการฝึกหัดเป็นโรงเรียนต้นแบบของการเรียนดนตรีนะครับปัจจุบันเนี่ยก็พัฒนามาเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่นักเรียนรู้จักกันนั่นเองครับ แล้วก็ท่านได้รับเลือกให้เป็นนักดนตรีนะครับประจำวงข้าหลวงเดิมด้วยผลงานท่านเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมนักเรียนเรามาดูกันต่อเลยครับนักเรียนทราบเลยครับว่าอาจารย์มนตรีตาโมทเนี่ยท่านประพันธ์เพลงเนี่ยครั้งแรกเลยเมื่ออายุ 20 ปีเองนะครับและเพลงแรกที่ท่านประพันธ์ก็คือเพลงต้อยตลิ่ง3ชั้นนั่นเองครับผมแล้วก็ท่านเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นผู้บรรเลงขิมในวังหลวงคนแรกเลยนะครับเป็นคนแรกที่บรรเลงขิมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ครับแล้วก็ท่านก็ได้รับมอบนะครับให้ ฝึกฝนให้เรียนเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงนะครับเราคุณครูเคยกล่าวไปแล้วในเรื่องของเพลงหน้าพาทย์นะครับมีระดับอยู่แล้วเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงของดนตรีไทยก็คือเพลงองค์พระพิราบนะครับท่านได้รับ การมอบหมายนะครับให้เรียนเพลงองค์พระพิราบนะครับเป็นเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงนะครับแล้วก็ท่านเป็นผู้บอกทำนองนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะมีการบันทึกทำนองเพลงไทยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆเขาจะบันทึกโน้ตไว้เป็นหลักฐานนะครับท่านก็เป็นคนบอกทำนองระนาดทุ้มไม้กับระนาดทุ้มเหล็กนะครับให้กับกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั่นเองครับเพื่อบันทึกเป็นโน้ตสากลครับ แล้วก็ท่านเนี่ยร่วมบรรเลงอยู่ในวงมโหรีแล้วก็วงเครื่องสายนะครับสมัยนั้นเนี่ยเริ่มมีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นแรกๆนะครับท่านก็เป็นครูคนแรกๆที่เข้าไปบรรเลงนะครับในสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับและท่านก็ได้รับการครอบแล้วก็ได้รับการประสิทธิ์สำหรับให้เป็นผู้ทำพิธีไหว้ครูนะครับก็คือครูที่ใส่ชุดขาวครับนักเรียนในพิธีไหว้ครูจะมีครูที่ใส่ชุดขาวอ่านโองการนำไหว้นำสวดนะครับท่านนะครับได้รับมอบได้รับครอบจากคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับครูหลวงประดิษฐ์ก็คือนายสอนนะครับในเรื่องโหมโรงนั่นเองครับผม และท่านก็ได้รางวัลที่1นะครับที่นักเรียนตอบครูไปก่อนหน้านี้แล้วได้รับรางวัลที่1สำหรับการแต่งเนื้อร้องและทำนองนะครับในวันรัฐธรรมนูญนั่นเองครับจากคณะ ราษฎรนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ครับ ยังไม่หมดนะครับประวัติท่านมีอีกนะครับนักเรียนท่านได้รับแต่งตั้งนะครับให้เป็นกรรมการตรวจสอบเพลงไทยแล้วก็เป็นกรรมการดูแลเรื่องการบันทึกเสียงเพลงไทยด้วยครับนักเรียนครับแล้วนอกจากนี้นะครับอาจารย์มนตรีตาโมทนะครับยังได้รับตำแหน่งนะครับให้เป็นหัวหน้าแผนกดุริยางค์ไทยนะครับเป็นศิลปินโทแล้วก็เป็นศิลปินเอกนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับในพุทธศักราช 2504 นะครับท่านได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับให้ดำรงตำแหน่งศิลปินพิเศษจนเกษียณอายุราชการเลยครับผม รัชกาลที่ 9 นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเป็นเข็มศิลปวิทยานะครับให้กับท่านอีกด้วยครับแล้วท่านนะครับก็ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับทางด้านอักษรศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยครับ เรามาดูผลงานของอาจารย์มนตรีตาโมทกันเลยนะครับท่านแต่งเพลงไว้เยอะมากนะครับนักเรียนประมาณ200เพลงเป็นทั้งเพลง3ชั้นเป็นเพลงเถาเป็นบทเพลงระบำเพลงประวัติศาสตร์เป็นเพลงเบ็ดเตล็ดมากมายเลยนะครับและที่นิยมก็คือเช่นเพลงขับไม้บันดอเพลงอัศวลีลานักเรียนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเต็ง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 เพลงไม้ย่องนั่นเองอะครับท่านก็ประพันธ์ไว้แล้วก็ท่านแต่งนิทานประวัติศาสตร์แต่งเพลงโบราณคดีระบำอะไรไว้มากมายเลยครับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของไทยเป็นครูดนตรีที่สำคัญของไทยอีกท่านหนึ่งเลยครับผมนักเรียนครับหลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับผลงานและประวัติของสังคีตกวีไทยไปแล้วนะครับคุณครูก็มีคำถามพัฒนาการคิดนะครับมาให้นักเรียนตอบนะครับ มาร่วมตอบคำถามกันเลยครับคำถามแรกนะครับนักเรียนทราบไหมว่าคีตกวีท่านใดนะครับเคยเดี่ยวขลุ่ยถวายพระนางเจ้าวิกตอเรียพระบรมราชินีแห่งประเทศอังกฤษนะครับนักเรียนดูจากรูปเลยเก่งมากครับท่านที่3ใช่ไหมครับมีคนตอบเสียงดังฟังชัดเลยคือพระยาประสานดุริยศัพท์นั่นเองครับผม คำถามต่อไปเลยครับนักเรียนทราบไหมว่าคีตกวีท่านใดนะครับได้รับสมญานามว่าเป็นเจ้าแห่งเพลงทยอยนั่นเองครับท่านใดเอ่ยท่านใดเอ่ย ถูกต้องครับมีคนตอบเสียงดังมาอีกแล้วนะครับว่าท่านนั้นก็คือพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกนั่นเองครับผม คำถามต่อไปเลยครับ คีตกวีท่านใดพิการตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็มีความจำเป็นเลิศแล้วก็มีฝีมือทางดนตรีสูงมากนะครับ นักเรียนตอบ เก่งมากเลยครับครูยังอ่านคำถามไม่จบเลยนักเรียนตอบแล้วท่านนั้นก็คือครูช้อยสุนทรวาทินนั่นเองครับเก่งมากครับเพราะว่าท่านตาบอดสองข้างแต่ท่านมีฝีมือสูงมากนะครับ คำถามต่อไปนะครับคีตกวีท่านใดมีผลงานประพันธ์เพลงไว้กว่า200บทเพลงเลยครับท่านไหนเอ่ย เก่งอีกแล้วครับเก่งมากเลยท่านนั้นก็คืออาจารย์มนตรีตาโมดนั่นเองครับใช่ครับท่านแต่งเพลงไว้เยอะมากแต่งตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ20เลยนะครับต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมคิดวิเคราะห์นะครับนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนจับคู่ความสัมพันธ์กันนะครับนักเรียนดูทางซ้ายและขวาเลยครับตามสไลด์พร้อมคุณครูเลยอาจารย์มนตรีตาโมดคู่กับข้อไหนเอ่ย ถูกต้องครับท่านเป็นคนแรกที่ตีขิมในวังหลวงนะครับต่อไปคุณครูช้อยนะครับคู่กับข้อใดเอ่ยข้อใดถูกต้องครับท่านเป็นครูมโหรีของตำหนักพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนั่นเองครับ ต่อไปนะครับครูพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกนะครับครูมีแขกเป็นถูกต้องข้อใดเอ่ยข้อใดถูกต้องครับท่านประพันธ์เพลงเชิดจีนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหิทโรดม ใครตอบครูได้ถูกต้องครับ ท่านประพันธ์เพลงลาวดำเนินเกวียนหรือเรียกว่าเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองครับส่วนท่านสุดท้ายนะครับ พระยาประสานดุริยศัพท์ตรงกับข้อไหนถูกต้องครับท่านไปเดี่ยวขลุ่ยที่ประเทศอังกฤษโชว์นั่นเองครับ นักเรียนครับต่อไปคุณครูก็มีภาระงานชิ้นงานมาให้นักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนเลือกสังคีตกวีไทยนะครับที่ชื่นชอบหรือสนใจมาครับมาคนละ1ท่านนะครับและจากนั้นนะครับให้นักเรียนจัดทำโปสเตอร์เกี่ยวกับสังคีตกวีไทยที่นักเรียนเลือกมานะครับโดยให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติและผลงานของท่านพอสังเขปนะครับโดยนักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการออกแบบได้เลยครับผม นักเรียนลงมือปฏิบัติชิ้นงานได้เลยครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนทำชิ้นงานนะครับคุณครูจะสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันกับนักเรียนนะครับ สังคีตกวีไทยนะครับเป็นบุคคลสำคัญทางดนตรีเป็นผู้มีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านดนตรีไทยเป็นบุคคลสำคัญที่คิดค้นและก็พัฒนาสืบทอดรวมทั้งเผยแพร่ดนตรีไทยนะครับให้คงอยู่และเป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับหลังจากที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานเกี่ยวกับสังคีตกวีไทยไปแล้วนะครับนักเรียนได้ทำโปสเตอร์กันมาแล้วนะครับ คุณครูก็จะให้นักเรียนนำเสนอผลงานให้ครูและเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วเราจะร่วมกันดูว่าผลงานนักเรียนควรมีอะไรเพิ่มเติมอย่างไรบ้างครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานของนักเรียนต่อไปครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ไปนำเสนอผลงานกันเลยครับ นักเรียนครับหลังจากที่นักเรียนได้นำเสนอผลงานแล้วนะครับ ครูกับเพื่อนๆก็เห็นแล้วนักเรียนทำได้ดีมากๆเลยครับ หลายๆ คนทำได้สร้างสรรค์ดีมากน่าชม แล้วก็ดูแล้วคุณครูภูมิใจมากเก่งมากครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลงานนักเรียนนะครับ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะครับ นักเรียนทำในเรื่องของอาจารย์มนตรีตาโมดนะครับ นักเรียนก็ได้บรรยายเกี่ยวกับหน้าที่ของท่านการประวัติต่างๆ เบื้องต้นนะครับมานะครับ ดูอ่านง่ายเข้าใจง่ายและก็สวยงามมากครับ นักเรียนครับหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องสังคีตกวีไทยกันไปแล้วนะครับ ซึ่งสังคีตกวีไทยทั้ง 5 ท่านนะครับ เป็นบุคคลที่มีคุณูปการทำผลงานนะครับกับวงการดนตรีไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วครูก็หวังว่านักเรียนนะครับจะนำความรู้ที่ได้ในการเรียนวันนี้นะครับ ไปเผยแพร่แล้วก็อาจจะนำผลงานที่นักเรียนได้สร้างสรรค์ที่ดีมากๆนะครับ ของแต่ละคนสวยงามมากๆเลยครับ ไปเผยแพร่ต่อในสื่อโซเชียลมีเดียของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดเป็นการสืบทอดนะครับ เผยแพร่ความรู้ทางดนตรีต่อไปนะครับ แล้วเราพบกันใหม่กับคุณครูดนัยนัทในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ